ว่าวใครลงก่อนคนนั้นแพ้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมอ้าวจุฬาลายไทยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆกับปู่เล็กทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมนี่โชว์หน่อยนี่ครับผมทีมงานว่าวจุฬาก้านมะพร้าวนะครับวันนี้เราจะมาแข่งกันครับผมดูสองห้องเล็กนะครับนี่โอ้โหนำเสนอเลยตัวนี้อย่างชอบเลยครับผมนี่ใครแฟนสองห้องอย่าพลาดนะครับนี่โอ้โหอย่างสวยเลยครับผม ทุกตัวทำจากก้านมะพร้าวนะครับโชว์เลยแต่ละคนดูครับผม อ่าน้องต้นกล้าโชว์หน่อยนี่ครับผมนี่ก็มีนะครับโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาของพี่ๆน้องๆหนูๆกับปู่เล็กทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยชูไม้ชูมือกันหน่อยเร็ว อ่านะครับพี่ๆมาดูกันเลยครับผมนี่โอ้โหน้องต้นกล้าครับผมนี่นี่นี่ได้ว่าวตัวนี้โอ้โหชอบใจใหญ่เลยมาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมนี่ครับโอ้โหเซียนว่าวเดินไปแล้วครับผมนี่ จะไปปล่อยที่กลางทุ่งครับผม อ่าน้องเติ้ลเริ่มก่อนเลยอ่าไปแล้วครับผมโอ้โหจุฬาลายไทยครับผม นี่ครับนี่ครับขึ้นไปแล้วนี่ครับขึ้นอย่างง่ายเลยครับผมนี่นะครับพี่ๆโอ้โห ผมจะเป็นกรรมการในการเอ่อดูนะครับว่าว่าวใครขึ้นดีทรงเป็นยังไงครับผมสายดีไหมครับนี่ครับ โอ้ดูตัวนู้นตัวนู้นโอ้โหปล่อยเชือกสั้นๆก็ขึ้นครับผมให้ดูกันไปเลยอ่ะนะครับพี่ๆมาดูว่าวสองห้องในการขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับโอ้โหน้องต้นกล้าจะเป็นคนวิ่งครับผมนี่ครับผมโอ้โหมาดูสองห้องนะครับนี่สองห้องจิ๋วครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ปล่อยเลยวู้ ไปแล้วครับผมสองห้องครับผม อ่าขึ้นอย่างสวยเลยดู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  โอ้โห สีโอ้ยจุฬาลายไทยขึ้นมาแล้วอ้าว มาแล้วมาแล้วตีตื้นแล้วครับผม วู้ สามตัวอ่านะครับพี่ๆมาดูกันเลยครับผมนี่โอ้โหสามคนครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะเอ่อกระตุกเชือกกระตุกเชือกเร็ว ดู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 อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นี่ครับผมสองห้องน่าจะกินลมเยอะครับผมนี่เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโดนไหมโดนไหมไม่โดนครับผมนี่นะครับผมพี่ๆโอ้โหเดี๋ยวจะวิ่งว่าวสองห้องนะครับอ่านะครับมาดูการปล่อยว่าวสองห้องครั้งที่สองนะครับอ้าว ไปแล้วครับผมดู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  โอ้โห ขึ้นอย่างสวยแล้วครับผม อ่าไปดิไปดิไปดิ โอ้โหยังต้องการลมเยอะครับผม เอฟ ซี ถือหน่อยนี่ผมจะให้ เอฟ ซี ถือนะครับนี่ อ่า <laughs> ฝาก เอฟ ซี ครับผมอ่าอย่าให้มันตกนะ นี่ครับผมโอ้โห สองห้องตัวนี้ต้องการลมสักหน่อยครับผมนี่ตัวนี้ ดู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  อ่านะครับพี่ๆนี่ครับ เอฟ ซี มาจากทางไกลครับผมเป็นไงโอเคไหม ชอบไหม ชอบใช่ไหมโอ้โหดูดูดูยังขึ้นอยู่นะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวส่งต่อให้เซียนว่าวครับผมอ่ะ แข่งเลยอย่าให้แพ้ว่าวจุฬาลายไทยนะนี่ครับโอ้โหกินลมอย่างดีเลย นี่ครับผมสามตัวเอ้ยเอ้ยเสียบแล้วเสียบแล้วเสียบแล้ว โอ้โห นี่ครับผมพี่ๆโอ้โหสองห้องได้ลงไปอีกทีแล้วครับนี่สองครั้งแล้ว โอ้โหน่าจะแพ้นะสองห้องวันนี้ดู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 นี่ครับผมจุฬาลายไทยกับจุฬาแบบสีสันนะครับนี่สองตัวนี้โอ้โห แข่งกันแบบเอาเรื่องครับผมนี่อ่ะนะครับพี่ๆโอ้โหบอกแล้วครับผมลายไทยขึ้นอย่างดีเลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูครับเชือกโอ้โหอย่างชันเลยครับผมนี่ครับผมพี่ๆโอ้โหสองตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับดูตัวนู้นลายไทยครับผมโอ้โห ดูเชือก แทบจะเป็นเส้นตรงเลยครับผมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหซูมให้ดูชัดๆครับผมนี่ ลายไทยอย่างสวยเลย นี่ครับสองห้องครับผมต้องใช้ลมสักหน่อยนะครับลมมันเบาครับผมวันนี้ ดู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  อ่านี่ครับเอ่อเซียนว่าเป็นคนเอ่อปล่อยนะครับสองห้อง ดูอ่าจุฬาสีสันตัวนู้นครับผมนี่ โอ้โหไม่มีวี่แววว่าจะลงเลย แต่ยังขึ้นไม่สูงนะครับนี่เฮ้ยตีตื้นแล้วตีตื้นแล้ว วู้ นี่ครับผมเดี๋ยวมาถามเอ่อเซียนว่าวก้านมะพร้าวนะสองห้องประมาณกี่เซน
หกสิบเซนครับ
ประมาณหกสิบโอ้โหว่าวเล็กนะครับนี่หกสิบเซนครับผมอ่านะครับน้องๆเดี๋ยวให้ดูกันอีกนะครับดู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  โอ้โห อันดับสามนี่ครับความสูงน่าจะเป็นสองห้องครับผมอันดับสอง ว่าวจุฬาสีสันนะครับเฮ้ยจะแซงแล้วเหรอโอ้โห อ่านี่ครับผมแข่งกลางถนนนะครับวันนี้ เอฟ ซี มาเยอะหน่อยครับวันนี้ สีอาจจะไม่แจ่มเท่าไหร่นะครับนี่เอ้ยเสียบแล้วเสียบแล้ว สีสันอย่างสวยเลยครับผมดู อาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่ามันสูงครับผม โอ้โห น้องๆก็คือแบบว่านี่ครับกลางถนนนะครับนี่รถวิ่งไปมาครับผมนี่โอ้โห เอฟ ซี คนหนึ่งขี่รถมาแล้วครับผม นี่ครับผมโอ้โห เอฟ ซี ตัวเล็กๆก็ขี่รถไปแล้ว นี่ครับผม เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับแล้วก็แข่งว่าวกันนะครับระหว่างเซียนว่าวก้านมะพร้าวกับเซียนว่าวก้านไม้ไผ่นะครับนี่ปล่อยเชือกยาวครับผมวันนี้โอ้โหประมาณเอ่อสองร้อยเมตรนะครับนี่ตัวเล็กด้วยครับผมดู โอ้โหแต่ชอบตัวนู้นครับผมน่าจะนำที่หนึ่งมาตลอดครับผมนี่ จุฬาลายไทยครับผมโอ้โห แชมป์แน่ครับผมรอบนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่านี่ครับผมโอ้โหกำลังแข่งกันดูเดือดเลยครับผมดูโอ้โหเซียนว่าวไม้ไผ่กับเซียนว่าวก้านมะพร้าวนะครับนี่อ่านะครับนี่ครับมาดูครับผมนี่โอ้โหไม่สูงมากนะครับดูว่าวจุฬาครับผมดูครับผมดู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 เฮ้ยพันสายไฟแล้วอ่านะครับพี่ๆมาดูช็อตเด็ดนะครับนี่สามคนครับผมโอ้โหยืนเรียงกันเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับเชือกจะเป็นยังไงครับผมอ้าวนี่นะครับผมมาดูโอ้โหสองห้องนะครับนี่เฮ้ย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 ใครลงก่อนแพ้นะตัดสินเลยครับผมใครลงก่อนแพ้ครับผม โอ้ดูว่าจุฬาตัวนู้นขึ้นอย่างสูงเลย เฮ้ยเฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ครับผมโอ้โหช็อตตัดสินแล้วนะครับนี่ก็คือว่าว่าวใครลงก่อนคนนั้นแพ้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมอ่านะครับมาดูช็อตตัดสินนะครับนี่โอ้โหดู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 ตัวนี้ขึ้นอย่างสูงเลยจุฬาลายไทยครับผม
Okay.
อ่ามาดูนะครับนี่สองห้องครับผมสองห้องอันดับสามอ่าจุฬาสวยงามนะครับนี่ โอ้โหอันดับสองครับผมนี่ใครลงก่อนแพ้นะมาดูกันเลยกำลังม้วนเชือกครับผมเก็บเชือกแล้วนี่ครับผมมาดูช็อตเด็ดนะครับนี่โอ้โห เฮ้ยสองห้องตีตื้นแล้วเว้ยเฮ้ย อ้าวมาดูครับผมประชันกันนะครับนี่อ้าวดูเลยดูเลยอ้าวพันยังพันยัง เฮ้ยเสียบแล้วเสียบแล้ว วู้ เฮ้ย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  เสียบไหมเสียบไหมอ่าท้ายแมตช์แล้วครับผมท้ายแมตช์แล้วมาดูกันเลย เฮ้ยเฮ้ยสองห้องอ้าวไม่ไม่ยอมง่ายๆครับผมสองห้อง โอ้โหดูลายไทยครับผมอ่ามาดูกันเลยเอ้ยไปแล้วไหมเนี่ยจะแพ้ไหมเนี่ย อ่า นี่ก็ผมมาดูกันเลยสามตัวครับเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยสายไฟไหมเนี่ย อู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยสองห้องเรียบร้อยครับผมไม่เหลือ อ่าอ่านะครับพี่ๆโอ้โหสองห้องได้ค้างสายไฟไปแล้วครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับช็อตตัดสินแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดูโอ้โหสองห้องได้ลงไปแล้วอ่าสองห้องได้ที่สามนะครับนี่อ่ามาดูสองตัวนี้ครับผมนี่อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้วจุฬาลายไทยครับผมอ้าวจุฬาลายไทยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยแพ้ไหมเนี่ยขึ้นอย่างดีจะแพ้ได้ไงครับผม ไม่แพ้ครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่ อ่าอ่านะครับนี่มาดูช็อตเด็ดนะครับตัดสินใครถึงมือก่อนคนนั้นชนะนะครับเอามาดูกันเลย อ่าใครถึงมือก่อนคนนั้นชนะนะตัดสินกันไปเลยเอาเอาจุฬาลายไทยวู้แชมป์ไปแล้วจุฬาลายไทยแมตช์นี้ครับผมไหนดูหน่อยโอ้โห นี่ก็ผมบอกแล้วไม่ผิดหวังครับผมนี่จุฬาลายไทย
ล้มแชมป์เก่า
อ่าล้มแชมป์เก่าครับผมนี่ตัวนี้แชมป์เมื่อวานนี้ อันนี้อันดับสามใช่ไหม
ครับ
อ่าอันดับสามครับผมดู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 นี่ครับผมอันดับสามโอ้โหบาดเจ็บนิดหน่อยครับผมนี่โอ้โหขาดด้วยครับผมนี่ครับผมอันดับสองนะครับนี่โอ้โหถึงมือไหมถึงมือไหมโชว์หน่อยถึงมือไหมโอ้โหง่ายมากครับผมนี่อ่า นี่ครับผมพี่ๆโอ้โหเป็นที่รู้นะครับนี่ว่าวจุฬาลายไทยได้ที่หนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ได้ที่สองครับผมจุฬาสวยงามอ่าสองห้องได้ที่สามนะครับนี่ อ่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆกับปูเล็กทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่แน่ใจให้คอมเมนต์นะผมกับช่องเพชรsogoodแล้วเจอกันใหม่